ระหว่างที่เราพวกเราไม่รู้คนไทยระหว่างที่เราไม่รู้ชะตากรรม
เหรออืม อืมอืม
ครับ
ก็ถ่ายรูปแจกลายเซ็นกันไป เออครับ
คุณนึกว่าให้น้าเปิดทอล์กโชว์
<laughs> อ๋อ <laughs> ในเน็ก
ล่มล่มสัก
เออ
เออ
ยี่สิบนาทีอ่ะ
เออเออ
ผมก็เอาละครับผมผมในนามรัฐบาลไทย
เออเออ
เออ
ก็ ก็มาปลอบขวัญทุกคนกันไป
ครับครับครับ
อ๋อ
คือจริงๆแล้วเนี่ย สภาพจิตใจมันหดหู่มาก
เออเออเออ
แล้วเราก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ฮิวกันไปอืม
ครับ
อืม
แล้วก็น้ำครึ่งขวดหรือเศษ
อืมอืม
แบ่งกัน
อาหารเศษขนมในกระเป๋านั้นมีค่ามาก
แบ่งกัน
อืม
คือแล้วห้องน้ำเนี่ยคิวก็ยาวมาก
เออ เออ
อืมอืม
ปลั๊กทุกปลั๊กเนี่ยคนทั้งโลกนี่ก็มาแย่งกันเสียบ
เออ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 ต้องชาร์จมือ
อ๋อ ครับครับ
พอสักสามสี่ห้าทุ่มเนี่ยคนก็
ถงมือถืออะไรเงี้ย
อืม
เริ่มอ่อนเพลียไม่ไหวก็เริ่มนอนบนบนพื้นเย็น
โหนี่กี่ชั่วโมงท่านท่านตั้งแต่ห้าโมงเย็นเสียโมงเย็น
โอ้โหนี่
ๆห้าโมงเย็น
โอ้นานนะฮะ
หกชั่วโมงได้
ก็เริ่มหาที่นอนกันทุกตารางนิ้วก็เต็มไปด้วย
นานนะฮะ
ครับ
คนนอนอิเล็กเคขะ
ครับครับครับ
อืมอืมอืม
เสร็จปุ๊บพวกตู้ขายบะหมี่ตู้ขายน้ำอะไรเงี้ย
อืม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 
อืม
ก็หมดเกลี้ยง
ครับ
เพราะว่าทุกคนก็แย่งกันหยอดหมด
โอ้โห
อืมอืมอืม
อืม
แล้วก็ชั้นสองเนี่ยมันจะเป็นพื้นพรม
ครับ
อ่าอ่า
ซึ่งมันน่านอนกว่า
อ่าถูกต้อง
นอนอุ่นหน่อย
แต่ไม่มีใครกล้าขึ้นไปนอนเพราะมันไกลประตู
อ๋อเวลามีอะไรหนีออกไม่ทันอีก
อ๋อเกิดถ้ามีอะไรมาอีก อืม
ตอนแรกผมก็ขึ้นไปชั้นสอง
ครับ
ขึ้นไปเออจะนอนเว้ย
อืมอืม
เออ
แต่ปรากฏว่าเอาไปเอามาอ่ะคนในทริปก็อ่ะลงมานอนข้างล่างดีกว่าก็เอาลง
อืม อ่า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 
เออ
ไปนอน
ครับครับ
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าไอการใกล้ประตูเนี่ยข้อดีคือหนีออกง่ายแ
ครับ
ถูก
ต่ข้อเสียก็คือว่า
ลมโกก
ลมก็โกกตลอด
โอ้โ
อื
เวลา
ห
ก็เป็นความรู้สึกที่ปั่นป่วน
ม
เออเออเออ
มาก
อืม
แล้วก็อยู่อย่างนั้นก็เริ่มดึกเริ่มดึก
เออ ครับ
แต่ละคนก็เราก็จะหลับหลับตื่นตื่นกันทุกทุกสิบห้านาที
แล้วตอนนี้แล้วตอนนี้ดูสถานีญี่ปุ่นเนี่ยจะเห็นคลื่นสึนามิซัดอะไรหรือยังฮะนะเออมี
อืมอืม เออเออเขามาเขามีการแจ้งสึนามิยังนะ
ดูทีวีเลย
หรือยังฮะ
อืมอืม
ทีวีก็อารมณ์ชัดๆดับดับติดติด
อ๋อเบอร์เบอร์อื
เออเออโอ้โหเหมือน
เบอร์เบอร์ติดติดคน
ม
ในหนังเลยเนอะ
คนก็มุงกัน
ไม่เหมือนเลยนะ
เออ
มุงดูทีวีกันพอพอเราเริ่มรู้ข่าวจากโลกภายนอก
เออเออ
เออ
ทุกคนก็ ร้องไห้กันระงมเสียขวัญวิพากษ์
เออเออ
เออคนญี่ปุ่นมันต้องร้องไห้
วิจารณ์กันไป
เออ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 
อ่ะเพราะว่าญาติเยอะอะไรเงี้ย
แล้วบรรยากาศก็หดหู่มาก
อืมอืม
เราก็ได้เราก็พยายามจะนอนเอาแรงแต่เราก็ตื่นมาเพราะมันมีแรงกระเพื่อม
ครับ ครับ
ครับ
แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าสายการบินจะยังไงเราก็ไม่กล้าหลับ
ครับ
อืมอืม
ครับ
หลับเดี๋ยวงากแล้วไปดู
แล้วแล้ว
เออถูกถูก
เขาไปกันหมด
เครื่องไปแล้วบินออกไปแล้วอย่างนี้
ถูกถูก
ก็อยู่กันอย่างนั้นพอสักประมาณตีหนึ่งตีสอง
ฮะโหนี่
อ๋อ
คน
ตีหนึ่งตีสองเลยเหรอ
คนมันก็เริ่มไม่
โอ้โหอยู่กัน
เชดโด
คนมันก็เริ่ม
มันมันเริ่มไม่ไหวแล้วนะ
พอคนมันเริ่มไม่ไหว
เออ
ไอสิ่งที่เรียกว่าสันดานดิบมัน
นี่แหละนี่
อ่ามันจะออกมัน
ก็เริ่ม
แหละในหนังเหมือนในหนังเลยนะเนี่ย
จะออกอืม
เริ่มเวลามัน
นะนะ
ไม่เหมือนสองศูนย์หนึ่งสองเลยเว้ย
เวลา เวลาแจกแจกแครกเกอร์กันเนี่ย
เออ เออ
ยี่ห้อลิสเนี่ยเขาจะเป็นหลอดหลอด
อาลิสอืม
ครับ
เอาไปคนละหลอด
อ๋อ
อืม
ใครที่หยิบสองหลอดเจตนาเนี่ยอาจจะไปแบ่งเพื่อน
ครับ
อ่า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 
อืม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 
ฝรั่งมันเฮ้ยซุปเปอร์เฮ้ยเฮ้ย
อ่าดูเลวเลยดูเลว
เออเออเออ
โวยเลย
เลยเออเออเออ
เออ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 
ฝรั่งโวยเลยแล้วมา
เออ
ครับ
ยูถือไปสองอัน
อืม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 
คือคนก็เริ่มถกทะเลาะถกเถียงกัน
ครับครับครับ
ครับ
น้ำเนิ้มเข้ามาแจกก็เริ่มจากต่อแถวตอนนี้เริ่มมุงละ
อืมอืม
มุงเลยอ
เออเออ
ก็เริ่มแล้วเริ่มไม่โอเคเสียบฟงเสียบไฟแย่งห้องน้ำคนเริ่มื
ื ม อ ม
มีปากเสียง
โอ
อ้
สืถานการณ์มันเริ่ม
ม
มันเริ่มมันมันเริ่มมัน
รุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะ
ความความเครียด
เริ่มเครียด
อืมอืม
นะนะฮะ
แต่ข้อดีก็คือว่าคนที่ใช้บริการสายการบินก็เป็น
อืมอืม
อืม
คนระดับที่มีระเบียบ
อ่า
อ่า
วินัย
อ่าอ่า
ประมาณหนึ่ง
หน่อย
อ่าประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
ประมาณหนึ่งอืม
ประมาณหนึ่งก็เลยมีภาวะเกรงอกเกรงใจ
ครับ อืม
อืม
ในสถานการณ์มันก็ประมาณนี้
ก็คือ จะขโมยแครกเกอร์ก็อาจจะแค่มาบิแล้วก็เลียชีสแล้วก็ประกบคืนอะไรอย่างเงี้ยเออคือคือคือมี
โอ้ ผมว่าเอาไปเลยให้
<laughs>
เฮ้ย
ประมาณนี้เป็นอย่างนี้ไปทั้งคืน
เออเออเออ เออเออ
ครับ
ผมก็หลับหลับตื่นตื่นเอาหลับตื่นตื่นตื่นหลับหลับ
ครับ
จนถึงก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เออเออ
อืม
อยู่อย่างนั้นก็จนถึงเช้า
อื
โอ้โห
ปรากฏว่าปรากฏว่า
มโอ้โหโคตรทรมานเลยนะ
สนามบินเนี่ยมารู้ภายหลังนะครับ
อืม
ครับ
ว่านาริตะเนี่ย
ครับ
เขาตัดสินใจปิดสนามบินแล้วตลอดทั้งคืนเนี่ย
ไม่มี
อืม
เขาก็
เครื่องบินลงเลย
ใช่เขาว่าไปลงไปลงที่ฮาเนดะคือสนามบินใกล้
อ๋อ
อ๋อ
เคียงเ
อ๋อ
ครับ
ครื่องบินที่จะเข้าออกเป็นเป็นร้อยร้อย
อ๋ออ๋อ
flight เนี่ยไปไป
ไปลงนู่นหมด
ครับ
ไปลงที่ฮาเนดะก่อน
เลย โอ้โห
แล้วทุกอย่างเนี่ยก็ switch on ตอน แปดโมงสิบห้า ของเช้าอีกวันหนึ่ง
อ่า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 
อืมอืมอืม
ซึ่งผมก็ไปต่อแถวเช็คอินใหม่
อ่า
ครับ
แล้วก็แล้วก็เนี่ยได้กลับ flight ตอนเที่ยงของวันที่สิบสอง
โอ้โหขึ้นเครื่องบินนี่
โอ้โห
แทบศพเลยดิตายเลยดิแบบโอ้หมดสภาพอ่ะ
เนอะสภาพอะสภาพน้ำล้างหน้าล้างตาบ้างไหมนะ
โอ้ไม่เลยไม่เลยไม่
ไม่มีอ่ะ
โอ้โห
ได้แปรงฟันหัวรังแคบึ้มเลย
เออเออ
เออ
แล้วก็แต่ด้วยความที่เราก็ต่อแถวเนี่ย
เออเออ อืมอืมอืม
เออ
คือเขาก็เราก็ไม่รู้ว่ายังไงเราก็ลุ้นทุกนาทีว่า
ครับ
ได้ไปเถอะวะ
เออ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 
เออเออเออเพราะไม่รู้ว่าเราจะทันไฟล์นี้หรือเปล่า
เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าวันอยู่ๆดีๆก็ cancel ขึ้นมา
เออ อยู่อีกวันอีก เออ
เออเออเออ
ไหวอีกอะไรอย่างเงี้ย
ไว้อีกหรือว่าถ้าอยู่ดีๆเกิดคือพอเขาเรารู้ว่าเราได้ไปแล้วก็ดีใจพร้อมๆกับกังวล
เออเออ ครับครับ
อืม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 
เพราะว่าบอกได้เลยว่าถ้าจะต้องเป็นอย่างนี้อีกคืนเนี่ยผมว่า ไอการขังคนรวมกันไว้เนี่ย
มีตีกันแน่นอนนะ
โอ
มี
ผม้ว่า
ย
มีตีกันเพราะคนเริ่ม
เออเออ
ใช่
ไม่ค่อยโอเค
เออเออ
เออเออเออ
ก็เลยแบบว่าลุ้นกันทุกนาทีตอนแถวขยับเอาไว้
ครับครับ
ครับ
ขึ้นไว้อย่ามาตลกแบบว่าพอถึงคิวกูแล้วแบบว่ากันแก๊ง cancel อะไรอย่างงี้
ครับ เออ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  เออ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 
อืมอืมอืม
พอขึ้นเครื่องบินก็เครื่องบินค่อยๆขยับล้อเอาไว้บินไว้ขอให้มึงบินไว้
เออ บินขึ้นขึ้นขึ้น
เออเออเออ
ถ้ามันขยับแล้วแบบชิมาจะแน่แล้วกลับมาโอตายตาย
เออ เออเออ เออเออชีวิตเศร้า
โอ้โหเพราะตอนนี้เสียวที่สุดเลยเนาะ
เพราะว่าอันนี้หมดกำลังใจละ
เออเออ
ใช่ฮะแบบว่า
อืม
เออ
ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่ที่นี่ไม่ได้ละ
ครับครับ
ครับ
พอเครื่องบินทะยานหัวขึ้น
เทคตัวออก
เทคโอ้โหโอเคขอบคุณ
โอ
happy เลย
ขอบคุณมาก
้สบายใจเลย
ตอนที่น้ามาถึงสุวรรณภูมินี่น้าก้มลงแล้วกราบพื้นตรง้รันเวย์เลยไหมฮะ
โอ
อ่าเกรงจะเหมือนผู้นำประเทศรุ่นก่อน
ฮะฮะ <laughs>
คือถึงแผ่นดินบ้านเกิดกูแล้ว
เออเออ
เกรงจะว่าไม่งามสิ่งที่
อ๋อเก่งแต่ว่าไม่งามนะครับครับผม
สิ่งสิ่งที่ผมลงมาที่
ทางด้านเอ่อเก็บตังค์เนี่ยนะคงรอดูทอล์กโชว์กันอยู่มานั่ง
ครับ เออเออ
สิ่งที่ลงมาถึงประเทศไทยที่ผมกังวลที่สุด
ฟังทอล์กโชว์กัน
ครับ
ครับครับ
ก็คือเอ๊ะบุหรี่ที่ซื้อมาเกินโควต้าเปล่าวะ
<laughs> กลัว
โอ้ยไม่ต้องกังวลแล้ว
กลัวจะมีสิ่งของต้องสำแดงอะไรเงี้ย
เอ อ
แล้ว
ครับครับ
เออ
แล้วปรากฏว่าตายแล้วจิ๋มกระป๋องที่เพื่อนฝากไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้หอบกลับมาเลย
เยอะแยะเลยอ๋อทิ้งหมดอ
ลอย
ทิ้งหมดเลย
เหรออ๋อนึกว่าใช้ตอนตอน
ืม โอ้ยเผือกเลย
จะบ้า
ไม่ก็ดึกดึกอะนะใช่ไหม
แกะแกะเลยใจ
ไม่ได้
เออ
ร่มๆเลยหาที่ใจร่มๆ
เออ เออ
คือถ้าคือถ้า
แกะเลย
ถ้าถ้า
ร้องแม่งให้หมด
ถ้ามีถ้ามีจิ๋มกระป๋องเนี่ยต้องแกะมากินเลย
อ๋อมันอดอยากอดอยากตั้ง
ครับ พยายามเอาจิ๋มกระป๋องห้าอันไปแลกเอ่อคุกกี้เอ้ยไม่ใช่ดิอะไรนะ
แครกเกอร์
ลิสลิสเออแคคเกอร์เออ
แครกเกอร์ลิสมาแถวหนึ่ง
เออเออ
ครับผม
คือ
ฝรั่งเอานะฝรั่งเอาฝรั่งเอา
ฝรั่งเอาฝรั่งเอาฝรั่งเอา
คือสิ่งที่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ผมมาโชคดีมาก
ครับ
ด้านหน้าได้อะไรจากตรงนี้มั้งเนี่ยในความรู้สึก
เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าตอนที่แผ่นดินไหวเนี่ย
ครับ
ผมอยู่ในโตเกียวอยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยเลวร้ายกว่านี้เพราะว่า
โอ้โหนะเอ้ย เลวร้ายกว่า
อ๋อไม่มีที่อยู่ละ
หนึ่งไม่มีที่อยู่
ครับ
ต้องอยู่ข้างถนนเลย
ชัวร์เลยอืม
ใช่
แล้วสองคนที่จะเดินทางออกนอกประเทศเนี่ยการที่คุณได้อยู่สนามบินถือว่าโชคดีมาก
อ่ะ happy แล้วถือว่าใกล้จุดละ
อ่าอ่าอ่า
อย่าง
ครับ
อืม
น้อยถ้าผมเนี่ยก็แค่ลำบากจะต้องค้างหนึ่งคืน
ใช่ใช่ใช่
อืมอืมอืม
มันก็มีความลำบากอยู่ในนั้นแต่
ครับ
อืม
ถ้าเทียบคนที่ติดอยู่ในเมืองหรือติดอยู่กลางถนน
โอ้โหไม่รู้จะทำยังไงเลยอ่ะ
คือตอนแรกเนี่ยตอนที่จะมานาริตะเนี่ย
ครับ
อืม
ดูเวลาเฮ้ยเหลือๆเว้ย
อ๋
อืมอืม
ตอนนั้นเราอยู่เราอยู่ตรงเขาเรียกว่าโอไดบะ
อ
อืมอืมอืม
เป็นเกาะเป็นเกาะใหม่ที่ถมขึ้นมา
อ๋อครับ
อ๋อ
เราคิดในใจเอาว่าใส่ราเมงทีวีแชมเปี้ยนสักชามก่อน
อ่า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 
เออเออ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ไปถึงเช็คอินก็น่าจะได้อยู่
เออ
อ่า
สบายสบาย
ถ้าใส่ราเมงนะ
เสร็จ
ตอนนี้ไอ้หนวดตายแล้ว
เออ
<laughs> โอ้เออมันอยู่ในเกาะด้วยเนาะตรงนั้นอ่ะอืมอืม
ครับมันก็เลยเราทบทวนว่าเออการตัดสินใจของเราบางอย่างเนี่ยเปลี่ยนชีวิตเสี้ยววินาที
โอ
อื
แล้วสิ่งที่
้
ม
ผมเรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือว่าการจะไปในประเทศไหนเนี่ย
ครับ
อ่ะเราไปญี่ปุ่นเราทำอะไร
เราก็
ไปกินอะไรดีวะ
อ่าอ่าไม่ได้วางแผนเลย
อ่าเราไปซื้ออะไรดีไปซื้ออะไรดีแล้วก็เอาเสื้อตัวไหนไปใส่ดี
เออไปซื้ออะไรดีวะอ่ะใคร ใครฝากจิมกระป๋องอ่ะจด
เออเออ
เออ
มา
จดมา
เออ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 
จะไปซื้ออะไรจะไปดูหญิง
เออเออเออ
อ่าอ่า
ที่ไหน
เออ
อ่า
จะไปทำอะไรยังไง
เออ
อ่า
โดยเราไม่ได้สนเลยว่าเฮ้ยเขาเป็นประเทศที่มีมีภัยพิบัติแผ่นดินไหวเว้ย
อ๋อถูกต้อง
เออ
เขาเป็น
แล้ว
ถูกต้องไม่
ประเทศที่
มีเยอะมีเยอะมากด้วย
ได้เคยนึกไง
ที่อยู่ในแผ่นเลื่อนแนว
เออ
อืมอืม
เลื่อนของโลกเว้ยไม่เคยคิดเลย
ถูก Ring of Fire
อืมอืมอืม
แล้วถามว่า
อืม
อืม
ถามกันว่าแผ่นดินไหวทำไงอ่ะหลบใต้โต๊ะทำไง
อืมอืม เออ
เออ
ในความเป็นจริงมันใช้ไม่
เออเออ
ไม่มีเลยเออผม
ได้
เหรอฮะ
ว่า
ไม่มีโต๊ะคือไม่มีโต๊ะให้มึงหลบ
เอาที่ เอ้าเขาบอกให้ให้มุดไงผมเรียนมาตั้งแต่เด็กบอกเอ้ยถ้าไหวปุ๊บมุด
<laughs> ไม่มี
คุณจะ
เลย
หาโต๊ะตรงไหนวะ
เอาโต๊ะที่ไหนมาหลบ
เออ
แล้วที่สำคัญก็คือว่า
มึงต้องเอาโต๊ะไปเอง
คือถ้าไหวอยู่คนเดียว
เออเออ
เออ
ถ้าไหวอยู่คนเดียวโอเคยังพอว่า
อ่า
อีกหมื่นคนที่แตกตื่นฮือมาเลย
ใช่แย่งฮือกันอ่ะ
อ๋อลุมมาแชร์โต๊ะเราอีกนะเออ
ทำยังไงนั่นคือนั่นคือข้อหนึ่งแล้ว
เออเออเออ
อืม
สองถ้าคุณไปในประเทศที่เขาไม่ได้ใช้ภาษาสากลภาษาอังกฤษ
ถูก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 
อ่าครับ
คุณก็ควรจะต้องมีคู่มือ
หินสมโนซิออ
อืมอืม
เพราะเราไม่รู้เรื่องจริง
อืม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 
ถูกถูก
แล้ว แล้วเขาก็พูดเป็นญี่ปุ่นน่ะ
ครับ
เออเออเออ
จะไปจะยิงชี้อีแล้วก็เท่าไหร่หัวก็เนี่ยอะไรของมึง
เออเออ เออเออ
คือใครเป็นไกด์มันหล่อมากเลยครับ
โอ้
รอใ
ช่วงนั้นนะ
โ
ครเป็น
เออ
ห
ไกด์หรอคือคือไกด์ที่ผมไปถามถามข่าวข่าวเนี่ยถ้า
หล่อหล่อ
ครับ
ครับครับ
เด็กกับผมผมกราบตีนมาแล้วนะ
เออเออเออ
เออหล่อ
โอ้มึงหล่อจริงๆ
เออเออนับถืออะจังหวะวินาทีนั้นมันนับถือกันอ่ะ
มึงหล่อเลย
คนเราลำบากไง
มึงหล่อเลย
เออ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 
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า
คือที่บ้านเมืองไทยมีคฤหาสน์ติดทะเลสาบมีเฟอร์รารี่เจ็ดคันก็ช่วยอะไรไม่ได้
เออเออ ช่วยอะไรไม่ได้
ช่วยไม่
แล้วตอนนั้น
ช่วยไม่ได้ช่วย
ได้และที่
เออเออ
ไม่ได้
สำคัญก็คือว่า
เออว่ะ
เราก็กลายเป็น เป็นไอ้กะเหลี่ยงคนหนึ่งซึ่ง
เออ
ซึ่งชีวิตไม่มีค่าเลยตรงนั้น
เออเออถูก
เออ
และ
ถูกเห็น
เออ
ที่สำคัญ
ด้วยเลย
เออ
ในกระเป๋าที่เราสะพายทุกวันเนี่ย
อืมอืม
ครับ
เคยแหกกันมาดูไหมว่ามันมีอะไร
อืม
เออเออ
อืมอืม
อ่ะเนี่ยตอนเนี้ยไฟฉายสักอันมี
เออ
ไม่มี
กันไหม
ไม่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 
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ่ะตอนเนี้ยตอนสมมติว่าตอนเนี้ยไฟดับทั้งตึกทำไง
เออ
แล้วเดินเหยียบตีนกันละครับ
เออ
เออเออเออถูกต้อง
เออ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 อัน
อุปกรณ์ยังชีพ
ถูกต้อง
อันนี้
อาหารที่เราจะรอดพ้นได้สักอาหารแห้งหรือ
อาหารแพ็คแพ็ค
อืมอืม
น้ำ
เออ
อืมอืม
เรามีไหมไม่มี ในกระเป๋าเลยไหมกูมีแว่นสามอัน
เออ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 
อ่าอ่าเปลี่ยนไว้เปลี่ยนให้เข้ากับเสื้อด้วย
เออ ใช่แล้วก็มีของโง่เง่าๆซึ่งไม่ได้มีประโยชน์
เออ
ครับ
ผมบอกได้เลยว่าต่อไปนี้นะผมออกจากบ้านเนี่ย
ศึกษาเลย
ครับ
อุปกรณ์ซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์
โต๊ะแหละโต๊ะโต๊ะตัวหนึ่งแหละ
ต้องทุย อุปกรณ์สื่อสารเนี่ย
มึงเอาโต๊ะไปด้วย
ขอให้ชาร์จแบตเต็มเสมอ
เอออัน
เออ
อย่า
นี้เห็น
เออ
ไปแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวกูไปชาร์จออฟฟิศ
ด้วย
ชาที่นู่น
ไปจิ้มเอาข้างห
ไม่เ
อืม
น้าเออ
พราะว่าโทรศัพท์เนี่ยมันล่มทั้งญี่ปุ่น
ครับ
และมันก็ติดติดดับดับ
อ
อืมอืมอืม
อย่าว่าแต่ต่อให้แผ่นดินไม่ไหวแต่ถ้าคนทั้งหมื่นหมื่นเนี่ยโทรพร้อมกันก็ล่ม
ืม พยายามโทรออกพร้อมกันไงเออ
เออเออ
คุณรู้ไหมว่าแบตเตอรี่ในโทรศัพท์แต่ละขีดนั้นมีค่าเหลือเกิน
ถูกถูก
โอ
ผมก็พยายามอุ้ย
้ เนาะ
ถูก
เฮียแม่งลดลงไปอีกขีดละแม่งลดลงไปอีกขีดละ
อืมเออเออเออ เออเออเออ
เหมือนคุณหลงป่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
แบตเตอรี่แต่ละขีดนี่มันสำคัญมาก
อืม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 
แล้วพก iPad ไปนะ
เลยครับ อืม
อืม
ก็ใช้ Wi-Fi ไม่เป็น
ไม่ไม่มันไม่ได้แล้วมั้ง Wi-Fi ผมว่ามันน่าจะหยุดแล้วมั้งนะ
อ้าวโอ้โห โหน้า น้าตายง่ายๆเลย
กูเปิดเปิดไม่เป็นยังไง
เออเออ
ของสำคัญที่มันจะช่วยชีวิตได้เนี่ย
อ่า
เออเออ
ใช้เล่นเป็นแต่ทวิตเตอร์
ช่วงนั้น
อื
อ๋อแล้วก็หั่นผักหั่นมันอยู่นั่นน่ะใช่ไหม
ม
เล่นเกมหั่นผัก
เออ เออหั่นเออ
เลี้ยงหมู
เลี้ยงหมูกันไปไอหมูก็ยังเลี้ยงไม่เป็น
เออ เออ
คือเออวิธีการ connect หรือขอความช่วยเหลืออะไรก็ทำ
เออเออ
เออเออเออ
ไม่เป็น
เออเออ
จน
เออเพราะ
เออเออ
มาทำเป็นตอนเช้าวันรุ่งขึ้น
อืม
อ๋อ
แบตเตอรี่เนี่ยก็ย่ามใจ
อืมเปิดไว้
อืม
จะขึ้นบินอยู่แล้วอ่ะกูถอดเหลือแต่เสื้อยืดตัวเดียวเลยเพราะว่าเดี๋ยว
เออ เออ
อืม
กูจะไปประเทศเมืองร้อน
อ่า
เออเออ
นี่ไงล่ะมึง
เออ
ไม่ได้เอาอะไรเลยใช่ไหม
ยาว
เออเออ
ฮะ
ไฟแช็กเนี่ยน้ำมันแก๊สขีดสองขีด
อืม
โอ
มีค่ามาก
อืมเออนะ
้อันนี้อันนี้เป็นข้อคิดนะเป็นข้อคิด
เศษอาหารในกระเป๋าแบบเฮ้ยต้องเตรียมตัว
เพราะเพราะฉะนั้นพวกไฟไฟพวงกุญแจที่เป็นไฟฉายหรืออะไรอย่างนี้ก็อันนี้ก็ถือว่าก็น่าน่าสนใจแต่ว่าสิ่งที่น้าบอกคือต้องศึกษาก่อนไงว่าประเทศนี้เราน่าจะเจออะไรบ้างลอง
อันนี้อันนี้ อืมอืมอืม อืม
สา
จินตนาการถึงจังหวะที่มันเลวร้ายที่สุดในชีวิต
อืม คืออย่าไปประมาทไม่ใช่ว่าไปเที่ยวก็ไปสนุก
ถูก
อ่านนะถามตรงนี้อ่ะ
อย่างเดียว อืม
ไปประเทศเนี่ยประเทศที่มีภูเขาไฟระเบิดทำไงอ่ะ
อืม อืม
อืม
เออทำไงอ่ะ
โอ้โห
เนอะอันนี้ไม่รู้เลยเนอะว่า
ไม่รู้
เออว่ะ
ภูเขาไฟระเบิดแล้ว
เวลาวามาแล้วก็ยังไม่รู้ละ
แล้วแล้วมีแล้วมีหมอกควันอ่ะอย่างน้อยคุณต้องมี
อ่า
อ่าหน้ากาก
หน้ากาก กันไอพิษ
อ่า
เออ
ไว้หน่อย
ครับ
เออเออเออ
ติดกระเป๋าไปในประเทศนั้นหน่อย
อ่าอ่า
เออเออ
อย่าไปคิดว่ามันไม่เกิด
อ๋อเออเออ
ถูก นี่ไง
เนี่ย
เออ
เพราะว่าอย่างเงี้ยมันก็แบบปุ๊บปั๊บมันก็รับโชคอะนะ
ใช
ผมเปิดก่ระเป๋านะแม่งไม่มีเหี้ยอะไรใช้
เออ
เออเออเออ
งาน มีประโยชน์เลย
ครับ
ไฟฉายสักดุ้นก็ไม่มี
เออเออเออ
แล้ว
อืม
มีแต่ของโง่ๆเง่าๆ
อืมอืมอืม
ซึ่งแบบ แม่งเอ้ยถ้าเกิดกูมีแยมโลสักอันน่ะ
เออเออเออ
เออเออ
น้ำสักขวดก็ยังดี
เออ
โอ้โห
แต่ปกติชีวิตชีวิตนานะก็จะมีมีดอยู่ใช่ไหมแต่เข้าญี่ปุ่นมันพกไม่ได้อยู่
เออ ครับ อืมอืม
พกไม่
แล้วไง
พอไม่ได้บินนี่เขาห้ามโอ้อันนี้ก็เป็นเนาะ
ได้ อยากถามว่าถาม
ก็ลำบากนะ
เออ
ว่ามีดก็มีประโยชน์เอาไปจี้ปล้นขนมปังกรอบเออจี้ฝรั่ง
เออ จี้ไอ้ฝรั่งอ่ะไอ้ฝรั่งเต็นท์ข้างๆเนี่ยเออบอกมึงเอาแครกเกอร์มา
ผมบอกได้เลยนะโชคดีนะที่มันเกิดในสนามบิน
อ่าถูกต้อง
ใช
ซึ่งถ้าเกิดมัน
่
ถ้าน้าอยู่ในเมืองอยู่อะน่ากลัว
มันมัน มันเกิดมันอยู่ในที่ที่ทุกคนพกของได้ผมว่ารุนแรงกว่านี้
เออเออเออใช่
เออเออเออ
บางที่สนามบินมันไม่มีอาวุธไม่มีอะไร
ใช่ใช่ เออเออถูกต้องถูกต้องถูกต้องอ่ะ
อ๋อโอ้โหเออเออเออ
โอเคอันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะครับที่น้าถ่ายทอดมานะกับ
ครับ ถือว่า อืม
เอ่อ แปดชั่วโมงทรหดของชีวิตผมว่านะอืม
ใช่ นอนหนึ่งคืนเต็มๆบนพื้นสนามบิน
อ่ะโอเคโอ
นะเออ
ผมมัน
เคเลย
เออเออ
คิดถึงขนาดนะแบบว่าเอาไว้เฮ้ยถ้าเกิดแม่ง
ครับ
ครับ
สุดวิสัยจริงๆเนี่ย
เออ
อ่ะ
ไม่จำเป็นผมไม่เยี่ยวเลย
เออเออทำไมอ่ะ
เผื่อเก็บไว้กินไว้
เก็บน้ำเลยโอ้โห
โอ้โห
แม่เจ้า
นี่นี่
อ่ะ
ผม
นี่คิด
แต่ว่า
ผมไอ้ผมคิดขนาดนี้เลยนะ
ใช่เพราะว่าในหนังมันมีนะในในพวกสารคดีเขาบอกมันกินได้นะ
มีมีมี ไอ้ร้อย
เอาไว้
น้ำ
ยี่สิบเจ็ดชั่วโมงเนี่ยก็
เออเออเออ
ผมดูเฮ้ย
กินกินน้ำกินเยี่ยวมะ
ผม
กินใช่ไหม
เออ
ผมใส่บูทหนังเอาไว้ไว้เฮ้ยทำเป็นแม่งตัดมากินได้เคี้ยวเล่นก็ยังดี
เออเออ <laughs> ไม่ใช่
เออหนึบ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 
นะ เออ
อ่ะโอเคนะครับ
ครับก็ถือว่ารอดชีวิตกลับมาได้ยินดีด้วยดีใจ
ก็ รอชีวิตกลับมานะยินดี
โอ้ตาย
ด้วยอืม
ต้อนรับหนวดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตายตาย
ครับเกือบแล้วนะฮะเออ
สามแยกปากหวานเลยก็ขอบคุณบิ๊กโคล่านะครับอร่อยมากซ่าสดชื่นไม่มีคาเฟอีนด้วย
ครับ
เดี๋ยวเราต้องเข้าสู่ประเด็นของเราในวันนี้นะฮะ
ครับหรือเราออกเลยดีฮะประเด็น
เราออกประเด็นเลยเราเปลี่ยนประเด็นใหม่ไออู๊ดทำงานมาทั้งสัปดาห์เลย
<laughs> เออ ครับครับ
ไม่ไม่ได้ต้องใช้หน่อย
เอา
ต้องใช้ต้องใช้ต้องใช้
ใช้หน่อย
โอ้นี่ประเด็นของเราก็สำคัญ
โอ้ประเด็นเรื่องนี้
อะไรนะฮะ
พักก่อนแล้วก็เดี๋ยว
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีศิลปินที่จะมาเป็นเกสของเราด้วยอ่า
อ้าวตาย อ๋อ
พักเข้าไปทีเดียวเลยหลังหลังโฆษณาดีกว่า
มีศิลปินด้วย
ซึ่งตอนนี้ศิลปินเนี่ยฟังอยู่เมื่อกี้ตอนนี้เก็บอาหารแห้งแล้ว
ครับ
ใช่
นะ
ครับครับครับ
ใช่ใช่ พยายามเก็บแคคเกอร์ไว้อยู่
เออเออ
ในกรณีที่เกิดตึกไฟไหม้อะไรขึ้นมาเนี่ย
ฮะฮะ
เออ
ศิลปินของเราจะได้แบบ
เพราะว่าแกมมี่ของเราก็เคยนะครับที่ไหวที่อินโดไหวที่อินโดผมนั่งจัดรายการงี้เลยเฮ้ยทำไมปวดหัวปวดหัว
มีมีเหตุใช่ไหม ผมอยู่เหมือนกัน เออเออ อ๋อมันเวียนเวียนหัวเหรอแปะ
อ่าเวียนหัวแล้วคุย
เออ
talkback คุยโปรแกรมโค้งนอกเฮ้ย
ครับ
ไปแล้ว
เฮีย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 เป็นไรป่ะวะเฮียเป็นไรป่ะวะ
<laughs> เช็คเช็คร่างกายตัวเองก่อน
เออเฮียเป็นไรวะเป็นป่ะงงป่ะงงป่ะอ่างงงงงงใช่ไหม
เออ เออ
เฮ้ยแผ่นดินไหวแล้วมั้ง
เออ
สักพักไม่แม่งวิ่งเงี้ยแหวก
โอ
แหวกเงี้ยเอ้อไม่อยู่แล้ว talkback ออกไปเฮ้ยมาใส่เพลงให้หน่อยอ้าวมันไปแล้วครับ
เออเออ เออ
มันไปแล้ว
โคโคโปรแกรมไปก่อนเพื่อนเลย
ผมลากเพลงเลยสิบเพลงสิบเพลงเลยใส่วิ่งลงไปปุ๊บหันมองดูข้างห้องข้างจะเรียกเอ้าห้องข้างเพลงก็ไม่มีออน
เออเออ เออ ครับ อ๋อ
ปิดเครื่องเงียบเลย
โอ้โห
ผมจำได้เหตุการณ์ที่ผมอยู่ในตึกเหมือนกัน
ใช่
แล้วแผ่นดินไหวผมวิ่งไปลงลิฟต์
ครับ
ยามได้รับการอบรมมาอย่างดีมาก
ครับครับ
อย่าลงลิฟต์โดยสารครับอย่าลงลิฟต์โดยสาร
ห้าม อืม
ให้ไปลงลิฟต์ขนของ
โอ้ย
พวกเราคิดในใจโถ่ไอ้ควายก็ลิฟต์เหมือนกันแหละ
แหมมัน เออ มันจะฟางฝ่าหรือไงเออ
เออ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 
คือเขาให้ลงบันไดหนีไฟ
ครับ
เออ
เออ
ครับ
เนี่ย ต้องคิดต้องคิดต้องทำไง
แต่แต่พอใช่พอผมวิ่งลงมาในหนีไฟวนลงไปเสร็จปุ๊บไปข้างล่างล่มใจเลย
ต้องมีสติ เป็นไงฮะ ครับ อืม
เห็นคุณไพบูลย์ยืนชี้อยู่เลยเฮ้ย
โอ้โหอยู่ล่างแล้ว
กระจกจะหล่นไหมกระจก
อ๋อ
ลงก่อนเลยฮะลงก่อนเลย
จะหล่นลงก่อนลงก่อนเลย
อ๋อ
เอาละฮะก็
เออ
<laughs> เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาสามแยกปากหวานครับ
ครับครับ ประเด็นของเราอ่ะ
ประเด็นของเราเนี่ย
สาม
เนี่ย
โอ้พระเจ้าเขาว่าวัยรุ่นอย่างเราทำภาษาวิบัติจริงหรือวิคิคิ
โดยบิ๊ก
เออ
ฮูฮู
โคล่าอร่อยมาก ซ่าสดชื่น ไม่มีคาเฟอีน
ในหนึ่งอาทิตย์วันไหนสนุกที่สุด